สวัสดีค่ะ ชื่อ Lita ค่ะ วันนี้ก็จะพามารีวิวสวนผัก แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าปลูกอะไรบ้าง เราเริ่มกันด้วยโซนแรกก่อนเลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแถวนี้ก็จะปลูกเป็นสองพันธุ์นะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาวแบบพันธุ์จะออกเป็นสีม่วงกับหรือสีแดงประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็เป็นถั่วฝักยาวทั่วไปที่เป็นสีเขียว เดี๋ยวก็ต้องเอาไม้ค้างมาแบบเสียบไว้ให้เขา แล้วเดี๋ยวเขาจะได้เลื้อย แล้วข้างหลังนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นว่านสี่ทิศสีแดง และตรงนี้ก็ได้โรยเมล็ดดอกบานชื่นไว้ให้มันแบบจะได้มีสีสันเนาะ รอดูว่าน้องจะโตมาได้สวยแค่ไหน ตรงนี้ก็เป็นพริกขี้หนู และนี่ก็เป็นต้นซูกินี่ อันนี้ก็เป็นต้นพริก และนี่ก็เป็นคืนช่าย เดี๋ยวต้องเอาขยะออก ส่วนเด็กๆ เล็กๆ พวกนี้ก็เป็นต้นแตงกวานะคะ แตงกวาก็จะปลูกรวมเป็น ก็จะมีพันธุ์แตงกวาแตงไทยบ้าง แล้วก็พันธุ์แตงกวาแตงญี่ปุ่นบ้าง อาจจะมันดูแออัดไปหน่อยเนาะ แต่ว่าเราไม่มีพื้นที่แบบปลูกแล้ว ก็มีแค่นี้ก็ให้น้องๆ แบบโตเบียดกันเอาเองเนาะ และส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกดาวเรือง ดาวเรืองฝรั่งเศส ปลูกเอาไว้แบบล่อแมลง แล้วแปลงผักเราก็แบบจะได้มีสีสันที่สวยงาม ต่อด้วยนี่ก็เป็นต้นพริกเหมือนเดิม และนี่ก็กะเพรา กะเพราเขียวก็กะเพราป่าแถวๆ บ้านนี่แหละ คือไปขุดมาจากหลังบ้านป้าเนาะ แล้วเอามาปลูก หลังบ้านป้าคือมีเยอะมาก ก็ขุดเอามาปลูก ดูสภาพน้องก็แบบฟื้นฟูดูแข็งแรงดีละ อีกหน่อยก็แตกยอด เป็นพุ่มก็คงได้ทานแล้วแหละ แล้วก็ต่อด้วยแปลงที่สอง <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งจีน เอาไว้แบบผัด เอาไปทอด เอาทำเป็นผัดผักบุ้งไฟแดง และตรงนี้น้องเล็กก็ยังเล็กอยู่ เป็นต้นมะเขือ เป็นมะเขือไข่เต่าสีขาว ก็จะมีอยู่สองต้น และตรงนู้นก็เป็นตะไคร้ ช่วงนี้ก็หน้าฝน เดี๋ยวก็คงแตกกอมาเยอะแหละ และแปลงที่สามตรงนี้ เอาเริ่มจากตรงนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นบัวดิน บัวดินสีชมพู ก็ขุดมาตรงหน้าบ้านตรงแถวๆ นี้แหละ มันโดนรถเหยียบเกือบตายเลยเนาะ แล้วก็ขุดออกมาใส่ในกระถางแบบนี้ และตรงนี้ก็เป็นบานชื่นเหมือนกัน โรยเมล็ดเอาไว้ เมล็ดมันก็แบบได้มาจากบนดอยนะ บนดอยตอนนั้นที่แม่ฮ่องสอนเขาก็แบบปลูกเยอะ แล้วป้าเขาก็แบบแบ่งเอามา และนี่ ส่วนนี้ก็เป็นปวยเล้ง ปวยเล้งก็มีอยู่หลายต้นอยู่ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ ใบอีกหน่อยใบมันก็แบบจะใหญ่ ก็มีอยู่แค่ไม่กี่ต้น ส่วนนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบมอญหรือยังไง มันจะเป็นกระเจี๊ยบแบบยาวๆนะ ที่เป็น แต่ว่ามันเป็นสีแดง เป็นกระเจี๊ยบแบบพันธุ์สีแดง ปกติทั่วไปเราก็จะเห็นได้ตามท้องตลาดก็มันจะเป็นสีเขียว อันนี้ก็ลองเอามาปลูกสีแดงเนาะ เผื่อมันจะได้แบบแปลกใหม่ อันนั้นเป็นต้นถั่วแปบ ถั่วแปบสีม่วง แต่ไม่รู้มันจะม่วงไหมนะ ดูต้นพวกนี้ ต้นมันดูไม่แดงอ่ะ มันจะดูแบบออกแดงๆหน่อย ก็มันจะมีแค่แบบต้นแรกต้นเดียว แต่รอดูก่อน แต่ก็จะมีปลูกแซมๆไปกับดอกคล้ายๆกับผักบุ้งอ่ะ สีมันจะออกม่วงๆ ฟ้าๆ น้ำเงิน ก็รอดูดอกละกัน ตรงนี้ อันนี้เป็นต้นฟักทองค่ะ และนี่ก็เป็นต้นฟักทองตรงนี้อีกต้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือส้มอ่ะ ที่เขาไปใส่ส้มตำลูกเล็กๆ รอดูก่อน จะได้ทานไหม เอามาต่อที่แปลงนี้เลยจ้า นี่ภูมิใจ ดู นี่เป็นต้นมะเขือ เป็นมะเขือไข่เต่าสีม่วงนะ ที่ลูกเล็กๆม่วงๆอ่ะ เราชอบมาก ตอนนี้ดูน้องๆแบบแอะออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะได้ทานแล้ว น้องก็ต้นยังไม่ได้แบบใหญ่อะไรมากหรอก แต่ก็พร้อมออกดอกแล้ว อีกหน่อยก็แบบคงใหญ่เป็นพุ่มเลยแหละ มีอยู่สองต้น ส่วนข้างล่างนี้ก็จะปลูกเป็นผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย นี่เยอะ ตรงนี้ก็มีผักชีทั่วไป ผักชีไทย ก็มีต้นมะเขือเทศบ้างแซมๆไว้ ส่วนนี้ก็เป็นต้นพริกจินดา น้องก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวอีกก็เริ่มออกดอกแล้วแหละ เราก็จะได้เก็บทานเม็ดกัน นี่ก็เป็นต้นพริกขี้หนู มีออกมาบ้างแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเก็บแล้วนะ แดงแล้ว ต่อกันนี่ก็มะเขือเทศเหมือนกัน ส่วนตรงนั้นต้นเล็กๆ ตรงเนี้ย มันเป็นต้นดอกไม้ ดอกดาวกระจาย ต้นกระจาย ต้นดาวกระจาย แล้วก็นี่ก็ดาวเรือง ข้างล่างใต้ต้นพริกนี่ก็เป็นผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยเหมือนเดิม
นี่ครับ
และนี่ก็เป็นต้นพริกประดับ เม็ดมันเป็นสีม่วงนะ ก็ลองเอามาปลูก ลองเด็ดทานดูแล้ว ก่อนหน้านี้มันจะมีผลออกมาประมาณไม่กี่ลูก ก็ลองเด็ดทานดู มันก็เผ็ดก็ทานได้ค่ะ นี่ก็เป็นดอกดาวเรือง ดาวเรืองฝรั่งเศส เหมือนต้นเมื่อกี้นะ เอาไว้แบบล่อแมลงประดับแปลงให้มีสีสันสวยงาม อันนี้อยู่มากันแบบเหมือนแรกๆเลยที่ลงปลูก อันนี้ก็เป็นต้นสลัด สลัดก็พอดีเราแปลงผักของเราเราตั้งอยู่ตรงหน้าบ้านตรงเนี้ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ใช่เป็นต้นมะขามมันจะบังแดดหน่อยน้องๆก็เลยแบบได้แดดไม่เต็มที่ไม่เพียงพอต้นมันก็แบบจะยืดใช่มันจะหาแสงเนี่ยต้นเนี้ยยืดแบบยืดยืดเต็มที่เลย
มันจะยืดใช่ไหม ยาวมาก
จริงไม่รู้จะยืดไปไหนยาวมากเดี๋ยว วันนี้คือจะตัดทานแล้วพวกนี้ใช่เดี๋ยวมันจะแก่เกิน
ปกติมันจะเป็นพุ่มใช่ไหม
ใช่มันควรจะเป็นแบบต้องเป็นพุ่ม อันนี้น้องขึ้นไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็
ยื่นหาแสง
ยังทานได้อยู่
อันนี้ก็สลัด
ใช่อันนี้ก็เป็นสลัดเหมือนกันชื่ออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบสีแดง และข้างล่างนี้เล็กๆก็จะมีแซมมีผักชีเนี่ยมันบังแดดมีผักชีผักชีนี่ก็ผักชีผักชีเต็มเลยข้างล่าง
เพื่อนบังหมดแล้ว
ใช่บังหมดแล้วและ จะมีผักชีอันนี้ก็เป็นผักชีลาวผักชีลาวตอนแรก น่าจะเอามา มันจะขึ้นอยู่ประมาณ5ต้นนะแต่ว่าน้องตายไปตอนนั้นโดนหมาแบบมาขุดเขี่ย ขุดคุยแล้วก็หายไปแล้วเหลือแค่3ต้นตรงนี้
ตอน
ยังเล็กอยู่น่ารักอุ้ยอันนี้เริ่มมีดอกแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยจะเก็บเมล็ด อันนี้ก็เป็น radish หายไปไหนหมดเนี่ยมันตายหมดแล้วมั้ง <laughs> ทำไมเหลือแค่ต้น
ไม่รอดแล้ว
ยังเหลือมันเหลือแค่ต้นเดียวอ่ะ2 ต้น
อันนี้เหรอ นี่
<laughs> ดูสภาพ หนูไม่ไหวแล้วแม่ และตรงนี้ก็จะมีเคียวเป็นต้นเคียวเป็นคะน้าแบบ ฝรั่งสภาพน้องต้นสองต้นนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันมีแมลงนะไม่ได้แบบไม่ได้กำจัดแมลงอะไรเลย
ใช่ใช่
ก็จะมีต้นขึ้นช่ายนี่ขึ้นช่ายก็เริ่มโตแล้ว แปลงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็ต่อด้วยนี่ <laughs> ในกระมังนี้โอ้ยนี่ก็ภูมิใจชอบสวยอันนี้ข้างในฝั่งนี้ตรงนี้คือเราได้โรยเมล็ดขึ้นอะไรนะแมงลักนี่เป็นใบแมงลักต้นแมงลัก ขึ้นมาเยอะเลยเดี๋ยวก็ต้องขุดไปแบบแยกไปปลูก นี่ก็เป็นสะระแหน่มิ้น นี่สวยมันจะมีอยู่2พันนะพันนี้มัน กลิ่นมันจะแรงกว่าพันนี้ใบมันจะแบบยาวๆแหลมๆ
อ๋อไม่เหมือนกัน
ใช่ใบนี้ก็คือมันจะขึ้นแบบว่าใหญ่มากเป็นใบแบบใบใหญ่
คือเป็นพุ่มเลย
ใช่มันจะพุ่มแล้วมันจะใหญ่ไอสะระแหน่นี่คือมันก็ต้องแบบพยายามเด็ดยอดบ่อยๆนะมันยิ่งเด็ดมันจะยิ่งแบบแตกเป็นพุ่มและนี่ก็ผักชีอีกจุดหนึ่งผักชีอีกแล้วผักชีน้องๆขอให้โตนะคุณแม่รออยู่ และต่อด้วยกระถางนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักแพรวเอาไว้ทานกับลาบใช่ชอบมากเลย นี่ก็เหมือนกันสะระแหน่ก็เอาไว้ทานกับลาบทำพวกเครื่องดื่มอะไรก็ได้ และนี่ก็
มีผักบุ้ง
ผักบุ้งเป็นผักบุ้งนาแดงนะ เอาไว้ที่เขาเอามาทานกับส้มตำที่แบบมันผอมๆเร็วๆใช่
ลาบก็ได้ใช่ไหม
มันจะเป็นแบบออกสีแดงๆ เราได้แบบทั้งโรยเมล็ด แล้วก็เอาแบบกิ่ง ก้านมันที่ทานแล้วเหลือที่มันแก่ๆเราเอามาวางไว้ แล้วก็มียอดใหม่ออกมา
เนาะ
มีรากออก แล้วก็ต่อด้วยโซนนี้ ก็ต้นแรกตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยา ก็เริ่มออกดอกแล้วแหละเนี่ยติดลูกแล้ว มาแล้วลูกแรกฝั่งนี้อันนี้ลูกแรกกำลัง
อ๋อนี่ไง
จะออกผล
อ๋อ
เป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยา ส่วนนู่นก็จะเป็นกระชายแดง เอาไว้เราชอบทานไอ้ต้นนะต้นมันอะเอามาแบบขูดออกมาทานกับน้ำพริก แล้วโซนตรงนู้นอันนี้ก็จะเป็นขมิ้นชัน
ตรงนี้
ก็จะฝังขมิ้นชันไว้เนี่ยประมาณแถวๆนี้
อือหือ
แล้วอีกหน่อยถึงเวลาขูดค่อยเอาออกมาขูด และตรงนี้
ต่อ
อันนี้ก็เป็น มะระขี้นก เราชอบทานมะระขี้นกมาก แล้วก็เลยเอามาปลูก ตอนนี้น้องก็เลื้อยใช่แตกยอดออกมาใหม่แบบเยอะมาก
ขึ้นเลยเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเลื้อยเต็มอลังการอยู่ตรงนี้
อันนี้ฝันไว้เยอะ
<laughs> นึกภาพไว้แล้วก็จะปลูกแซมกับต้นดอกไม้ที่บอกเมื่อกี้ที่มันจะเป็นสีม่วงๆน้ำเงินคล้ายๆกับดอกผักบุ้งอ่ะเขาจะเรียก Morning Glory ดอกอะไรประมาณนั้นแหละ เห็นมันสวยดีก็ปลูกแซมจะได้มีสีสันบ้างโซนตรงนี้ทางนี้จ้า นี่ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบ เจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบ ปลูกเอาไว้ชอบเหมือนกัน และนี่ก็เป็น สมุนไพรกะเพราแดง เดี๋ยวก็ต้องเด็ดยอดตรงนี้ออก มันก็ต้องเด็ดดอกมันออกนะ ไม่งั้นมันจะทำให้ต้นมันแก่ นี่ก็เป็นโหระพา
นี่ด้วย โอ้สวยอันนี้สวย
ใช่ อันนี้พุ่มแบบสวยมาก โตไวยอดแบบอ่อนมาก นี่ก็เริ่มมี หมาเห่านะ เธอไปก่อน ให้ฉันถ่ายก่อน <laughs> แล้วนี่ก็เป็นโหระพา มีดอกแล้วด้วย
อันนี้สวยมากนะ
ใช่ชอบหอม
เป็นพุ่มสวยมาก
อันนี้มันหวานนะ
นี่กินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ
ใช่ กินกับก๋วยเตี๋ยวลาบก็ได้ ได้หมดเลย เราจะเด็ดดอกมันออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ต้นมันแก่
นี่นี่นี่เด็ดแบบนี้
เนี่ยเด็ดออกมาเลย เดี๋ยวมันก็ไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่าเดี๋ยวยิ่งเด็ดมันจะยิ่งแบบแตกยอด แตกยอดออกมาใหม่เยอะเลย ต่อไอ้นี่ต้นเล็กเนี่ยโอ้ยต้องประคอยประคับประคองดูสภาพ น้องเอ้ยสู้ๆนะ ดู ยิ่งฝนตกด้วย อันนี้เป็นใบต้นแมงลักค่ะ แมงลักชอบหมดเลย ที่ปลูกมาทั้งหมดนี้คือกินหมดนะ ที่แบบตัวเองแบบชอบเป็นพิเศษ มาต่อ
นี่
<laughs> อันนี้เป็น
ชีใบเลื่อย
ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย เราจะเห็นได้ว่าเราปลูกเยอะนะ เพราะว่าที่ครัวเรือนอ่ะจะใช้เยอะใบนี้ มันใช้เยอะก็เลยแบบเอาไว้ปลูกเพราะแถวๆนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเขาแบบขายกันในหมู่บ้าน ก็ต้องหามาปลูกเองเนาะข้างบนนี้ก็จะมีกล้วยไม้ <laughs> สงสารต้นมะม่วงอะต้นมะม่วงยังเล็กอยู่เลย ยังไม่ได้ออกดอกข้างล่างนี้ก็เป็นพวกถาดเพาะ เอาออกมาปลูกหมดแล้ว
นี่หญ้าขึ้นแทนแล้ว
ยังเหลือ ใช่เป็นหญ้าแล้วเดี๋ยวก็ต้องเคลียร์โซนนี้ตรงนี้ละแล้วก็ต้องแบบเพาะใหม่ และยังมีฝั่งนู้นอีกนี่
ข้างนอก
อันนี้เป็นต้นถั่วพลู เราชอบทานยำถั่วพลูมาก ถั่วพลูก็มันเป็นไม้แบบว่าได้ยินมาว่ามันเป็นถั่วที่แบบ ถึงเราจะตัดแล้วมันก็แบบมันยังมีเง่าหัวของมันอะแล้วมันจะแตกแบบมันจะอยู่แบบนาน อายุนานเป็นต้นที่แบบอายุนานก็เลยแบบปลูกแซมไว้กับต้นดอก เมื่อกี้อะต้นผักบุ้งโอ๊ยมดกัด ดอกที่เป็นม่วงๆน้ำเงินอะไรนั้นอะก็ปลูกแซมไว้เหมือนกันตรงกำแพงให้แบบมันเลื้อยขึ้นตรงกำแพงนี้เนาะอุ้ยมดเยอะ น้องปอยก็ปลูกเป็นแถวเลย
นี่ครับ
นี่ เดี๋ยวก็ต้องมาเคลียร์พวกถังหญ้าออกแล้ว มันจะมีหญ้าแบบวัชพืชขึ้นมา
มาสู้กันแล้ว
โอเค แปลงผักของเราก็มีอยู่ประมาณนี้นะ เท่าที่เห็น ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ enjoy หรือไม่ก็ปลูกตามนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ